หยุดเลยค่ะ เอานี่ เอามานี่ <coughs> ฮัลโหลค่ะ คุณมิตร เอ้ยอาจารย์คุณต๊อป คิดว่าจะมาหลอกกันได้ง่ายๆเหรอคะ ฉันรู้ทัน
โหน้องพิมพ์อีเกือบเสียเงินไปห้าพันแล้วเนี่ยถ้าน้องพิมพ์ไม่เตือนอีอะ
วันหลังเนี่ยอย่าเพิ่งโอนโดยพลการเด็ดขาดให้มาปรึกษาหนูก่อนเข้าใจไหมคะ หนูว่ารู้ทันทุกมุกแหละ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำไงรู้ไหม
เขาจะส่งลิงก์มา แล้วพอเรากดไปเนี่ย โทรศัพท์ก็ค้างเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยหืมใช่เลยนี่อ้าวรู้แล้วนี่
หนูไม่รู้ข่าวหรอกค่ะแม่
อ้าวแล้วทำไมพูดถูกอ่ะ
หนูนี่แหละเป็นข่าวเอง
อืมอร่อยน้องพิมน้องพิมเนี่ยกินถั่วไหมอร่อยมากเลยมาแล้ว
เดี๋ยวกินก็ได้ค่ะแม่ แต่หนูมีอะไรจะมาอวด
อะไรอ่ะ
เจนเจนเจนนี่เงินในบัญชีหนูมีสองหมื่นบาทแล้วนะคะแม
อื ม อืมเก่งมาก่เก่งมากดีแล้วเก็บเงินไว้แบบเนี้ยอุ๊ยจะซื้อ ไอโฟน ตอนสิ้นปีนี่ใกล้ได้แล้วนะแม่ว่า
อ่าใช่แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าหนูไม่ซื้อไอโฟนหนูจะเก็บไว้ให้แม่เผื่อว่าโตแก่แล้วแม่จะเจ็บป่วยหนูจะได้รักษาแม่ได้
โอ้โห เก็บเป็นทุนรอนทุนทรัพย์ในการรักษาสุขภาพ
ใช่ค่ะเผื่อแม่เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ
อะไรเล่นอะไรอะไรเล่น
เออดีดีดีแล้วเออเก็บต่อไปนี่อ่ะกินก่อนอืมโอ้ตายแล้วมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ก็ช่างสรรหามุกมาเล่นเรื่อยไปนี่มีการอะไรบอกให้หลอกให้เรามาอัปเดตไลน์รู้ทันหรอกนะเพิ่งดูข่าวไปเมื่อวานนี้เองวิน้องพิมพ์จะรู้ไหมเนี่ยว่าห้ามกดลิงก์อะไรส่งๆเออเห็นมีเงินในบัญชีเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดูดหมดเกลี้ยงแน่เดี๋ยวไปเตือนก่อนดีกว่าอุ้ยตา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 ย
อืม เป็นไงก็อดซิลล่าคันหลังใช่ไหมเดี๋ยวพี่เกาให้
น้องพิมพ์น้องพิมพ์
ค่ะแม่
ทำอะไรอยู่เนี่ยอุ้ยทำไม
หวีขนให้ก็อดซิลล่าอยู่ค่ะ
จริงเหรอ <laughs> นี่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 อย่าเพิ่งมัวแต่หวีขนนี่ตอนนี้นี่แม่เพิ่งอ่านข่าวเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอ่ะเขามีมุกใหม่ๆมาเยอะนะล่าสุดนี้เลยแม่ได้รับ
ค่ะ
message มาบอกว่าไลน์ของคุณเนี่ยกำลังจะหมดอายุภายในกี่ชั่วโมงเลยเนี่ยให้รีบกดอัปเดตไม่งั้นเนี่ยไลน์ก็จะไม่ทำงานไม่ได้จะเข้าไม่ได้แล้วก็ข้อมูลจะหายหมดเลยแต่รู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพมันมีลิงก์ใช่ไหมถ้าแม่เผลอกดไปปุ๊บนะมันก็จะดูดเงินในบัญชีแม่ไปหมดเลยแม่ก็เลยต้องมาเตือนน้องพิมพ์เพราะว่าหนูแม่กลัวหนูจะไปเผลอกดแล้วเงินในบัญชีที่อุตส่าห์เก็บไว้อะหายหมดแน่เลยนะ
โอ้ยแม่ค่ะ
แม่โอ๊ยทำไมแม่พูดเรื่องจริง
โอ้ยหนูอ่ะไม่ใช่เด็กปหนึ่งนะคะแม่หนูรู้แล้วค่ะว่ามันเป็นมิจฉาชีพห้ามกดหนูอ่ะเคยแบบดูใน ติ๊กต็อก เจอนู่นเจอนี่ดูข่าวนู่นนี่นั่นมันก็มีเตือนมาเต็มเลยค่ะหนูรู้แล้วค่ะแม่หนูโตแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ
หนูไม่หลงเชื่อง่ายๆหรอกค่ะแม
เอาก็เห็น่เนี่ยเป็นมุกใหม่ล่าสุดเลยแม่ก็เลยแบบรีบมาเตือน
เออ โอ้ยใครจะไปหลงเชื่อมุกพวกนี้กันล่ะคะแม่เออน่าสบายใจได้สบายใจได้
โอ้นั่นแหละนั่นแหละไม่รู้แหละมีลิงก์อะไรมาเผลออย่าเผลอกดละกัน
ค่ะ
รู้ไปหมดอ่ะกูจะรีบวิ่งมาบอก
<laughs> ใครจะไปกดลิงก์ส่งๆล่ะใครก็รู้ว่าห้ามกดลิงก์ส่งๆใครโทรมาพัสดุเหรอไม่ใช่นี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอ๊ยพัสดุตกค้างอะไรกันล่ะคะฉันไม่เชื่อหรอกค่ะถ้าจะมาหลอกกันเนี่ยก็ไปอัปเดตมุกมาก่อนนะจ๊ะโอ๊ย มิจฉาชีพพวกนี้ยังจะใช้มุกเดิมอยู่อีกเหรอเนี่ยออกข่าวทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้แล้วไม่มีใครเชื่อแล้วโอ้ย
น้องพิมพ์น้องพิมพ์คุณแม่ไปไหนคะคุณแม่ไปไหน
ค่ะแม่ คุณแม่ก็อยู่ที่โต๊ะทำงานนะคะ
อ้าว
เอ้านี่ไงแม่มาพอดีเลยค่ะ
มีอะไรอาม่า
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะสิ
ฮะเรื่องใหญ่เรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตำรวจโทรมาบอกว่าไปเอาชื่อแม่เนี่ยไปทำธุรกิจผิดกฎหมายอ่ะ
มุกเดิม
แล้วเขาก็บอกว่าให้แม่เนี่ยโอนเงินทั้งหมดไปเพื่อไปตรวจสอบบัญชีแม่ใช่ไหมแล้วเขาจะช่วย
เออใช่ทำไมรู้ได้ยังไงอะเนี่ย
ก็ต้องรู้สิมันก็เป็นข่าวออกทุกวี่ทุกวันแล้วอย่าบอกนะว่าแม่โอนเงินไปอ่ะโอ้อาม่าโอนหรือเปล่าพิมพ์
โอนสิทำไมยังไม่ได้โอนล่ะตำรวจบอกว่าถ้าไม่โอนไปจะโดนจับอ่ะแม่ก็โอนไปอะสิ
หื
อาม่าค่ะอาม่าจะโอนทำไมล่ะคะ
ม
โหยดูก็รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเขามาหลอกอะค่ะโอ้ยเสียดายเงินเลย
อาม่าโอนไปเท่าไหร่เนี่ย
พอดีมันสิ้นเดือนแม่มีติดบัญชีอยู่สองร้อยก็โอนไปหมดเลยสองร้อยเขาบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะเขาตรวจสอบแป๊บเดียวแหละประเดี๋ยวเขาก็จะโอนคืนมา
อาม่า
อาม่าเขาไม่โอนเขาไม่มีทางโอนคืนอันเนี้ยมันเป็นกลกองโกงของมิจฉาชีพแม่เนี่ยนะยังดีโอนไปให้เขาแค่สองร้อยใช่ไหมแม่เห็นข่าวไหมบางคนสูญเป็นล้านเลยนะ
อาม่าไม่รู้เขาโกงเหรอ
ใช่เขาโกงเนี่ยมาม่านะลองเอาโทรศัพท์โทรกลับไปเขาปิดเครื่องหนีไปแล้วใช่ไหมเออแล้วเขาคงคิดเนอะพิมพ์ว่าโอ้โหลูกค้ารายนี้ได้แค่สองร้อยคนอื่นได้เป็นล้านเออยังดีนะนี่อาม่าโชคดีแล้วที่มีเงินแค่นี้เสียแค่นี้อ่ะถ้าเกิดมีเป็นพันเป็นหมื่นก็ต้องเสียดายกว่านี้เนี่ยอาม่าวันหลังนะมีแบบเนี่ยให้รีบมาหากวางก่อนอย่าเพิ่งโอนโดยพละการเด็ดขาดเดี๋ยวนี้กลโกงมิจฉาชีพมันเยอะแยะมากมายหลายแบบมากเลยรู้ไหม
โอ้ โหสองร้อยก็เสียดายอ่ะโอ้โห
เออถือว่าซื้อประสบการณ์ละกันทีหลังก็อย่าโอนอีกนะ
งั้นแม่ไปก่อนนะแม่ไปทำใจก่อนเสียดายตังค์
อืม
นะ น้องพิมพ์ระวังนะหนูก็เหมือนกันยังเป็นเด็ก เดี๋ยวจะโดนหลอกแบบอาม่าอีกจะเสียใจนะลูกนะอาม่าไปละ
ค่ะอาม่า แม่ทำไมอาม่าพูดแบบนี้นะคะคนอย่างหนูเนี่ยอ๋อไม่มีทางโดนหลอกหรอกค่ะหนูเป็นแบบวัยรุ่นหัวไวไงคะบางทีอาม่าเนี่ยเขาเรียกว่าคะเป็นผู้สาราวัยแล้วอะ
ฮะ อ้าว ไม่ใช่สูงอายุ
อ๋อเป็นผู้สูงอายุแล้วอะค่ะหนูก็ก็เลยอาจจะโดนหลอกได้แบบอาจจะคิดไม่ทันโจรค่ะมิจฉาชีพสมัยนี้โอ้โหน่ากลัวแต่หนูเนี่ยเขาเรียกค่ะเป็นแบบวัยรุ่นสมองไวยังไงอะหนูก็ไม่โดนหลอกหรอกค่ะแม่
สาราวัยคืออะไรวะ <laughs> ก็ดีอ่าทันทุกมุกว่างั้น
ใช่ค่ะ
อ่าอัปเดตทุกมุกจาก TikTok
ใช่ ใช่
อ่าอย่าโดนละกันนะระวังตัวดีๆห้ามกดลิงก์อะไรส่งๆเข้าใจไหม
อีป้อมมีอะไรให้กินบ้างคะ
ฮัลโหล ฮะใครนะ
เอ้าคุยโทรศัพท์อยู่เหรอหาเองก็ได้ ไม่เห็นมีอะไรกินเลย
น้องที่ออฟฟิศใคร ใครเหรอ ฮะ อ๋อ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  อ๋อต๊อบเหรอเออเออต๊อบเหรอ
แปลกๆแล้วนะอีป้อมคุยกับใครเนี่ยท่าทางแปลกๆไหนไปฟังสิ
เออเออเอออ๋อต๊อบเป็นไงอะสบายดีไหม อ๋อเออพี่พี่สบายดีแล้วแล้วแกอะ อ๋อเหรออืมเอาแล้วแล้วเป็นไงอะถึงโทรมาหาพี่ได้อะวันเนี้ยอ๋อ เอออ๋อเหรอเหรอเอาเอาเท่าไหร่อะ
ฮะ มีคำว่าเท่าไหร่แบบนี้น่าจะไม่ใช่ตอบแล้วน่าจะเป็นมิตร มิจฉาชีพ
เอาเท่าไหร่นะ ห้าห้าพันห้าพันเหรออ๋อแล้วแล้วเลขบัญชีอะ อ๋อเหรอเหรออ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพิมพ์น้องพิมพ์ช่วยจดเลขบัญชีให้พี่หน่อยดิ
อีป้อมหยุดเลยค่ะเอานี่เอามานี่ <coughs> ฮัลโหลค่ะคุณมิตรเอ้ยจริงคุณต๊อบคิดว่าจะมาหลอกกันได้ง่ายๆเหรอคะฉันรู้ทันเฮ้ย bye bye
อ้าวน้องพิมพ์น้องพิมพ์อะวางทำไมอะ น้องที่ออฟฟิศน่ะเขาโทรมาขอยืมเงินอีอยู่
หอยอีป้อมคะดูก็รู้ว่าเนี่ยมิจฉาชีพเดี๋ยวเขาจะโทรมาแล้วเขาก็จะบอกอีป้อมว่าเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลจำได้ไหมจำได้ไหมและอีก็จะเดาไปชื่อหนึ่งพออีจะคิดว่าเสียงคุ้นๆใช่ไหมคะอ่ะแล้วคนที่พูดชื่อต๊อปก่อนคือใคร
ทำไงอะ อี
เห็นไหมแล้วเขาก็จะบอกใช่ใช่ตอบเองตอบเองแล้วทีเนี้ยเขาก็จะมาหลอกขอเอาเงินอีแล้วเขาจะไม่มีวันคืนอีหรอกเขาก็จะเอาเงินไปเลยอีโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วค่ะ
เอ้าน้องพิมพ์น้องพิมพ์รู้ได้ยังไงอะว่าพูดแบบเนี้ยเป็นมิจฉาชีพอะ
โอ้อีป้อมค่ะอีป้อมได้ดูข่าวบ้างไหมคะเนี่ยเขาก็ออกข่าวทั่วไปเลยค่ะทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วค่ะ
โหน้องพิมพ์อีเกือบเสียเงินไปห้าพันแล้วเนี่ยถ้าน้องพิมพ์ไม่เตือนอีอะ
อีป้อมคะไม่เป็นไรค่ะวันหลังเนี่ยเวลามีคนโทรมาหาอีแบบนี้อย่าเพิ่งโอนโดยพลการเด็ดขาดให้มาปรึกษาหนูก่อนเข้าใจไหมคะหนูว่ารู้ทันทุกมุกแหละแบบเนี้ย Professional อย่างหนูเนี่ยเคยเจอมาหมดแล้วค่ะ
โอ้ยพอพิมพ์น้องพิมพ์ขอบใจนะที่บอกอี
อืม ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่งั้นนะอีโดนโดนไปแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้โซเชียลอ่ะมันอันตรายและก็น่ากลัวระวังตัวด้วยนะคะ เฮ้ยอาม่ากับอีป้อมนะโดนหลอกไปได้ยังไงเขาออกข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นมุกซ้ำๆมุกเดิมๆยังจะโดนหลอกได้อีกแต่ก็อย่างนี้แหละนะคนสูงอายุ คุยอะไรกับเพื่อนดีกว่า หึใคร add ไลน์มา ฟ้าใส นี่เธอทำไมทำกับเราแบบนี้เห็นเราเป็นคนยังไงเนี่ย หึ เราไปทำอะไรให้แล้วเดี๋ยวก่อนฟ้าใสไหนอะฟ้าใสอสองฟ้าใสปสี่หรือว่าฟ้าใสมหนึ่งมีเพื่อนชื่อฟ้าใสเยอะมากเลยนะเนี่ยเออสวัสดีเออเราไปทำอะไรให้เธอแล้วเธอคือฟ้าใสไหนหรอ ฮะ ทำไมทำกับเพื่อนเก่าแบบนี้ คนเขาเห็นกันทั้งโรงเรียนแล้วฮะเห็นอะไรอะเห็นอะไรแล้วเธอคือฟ้าใสไหน หืม ก็ที่เธอโพสต์ประจานเราไงทำไมทำกับเพื่อนเก่าแบบนี้ ฮะโพสต์ประจาน โอ้โหยถ้าเกิดว่าเรื่องมันนานไปแล้วเราก็จำไม่ได้สิเราชอบโพสต์อยู่ด้วยโพสต์ทุกวันเลยอะอืมหรือว่าเราจะลงรูปสมัยก่อนที่เขายังไม่สวยแล้วตอนนี้เขาสวยแล้วแล้วเขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นรูปหลุด แต่เราก็ไม่เคยตั้งใจโพสต์ประจานอะไรใครนี่ โพสต์ไหนแล้วเมื่อไหร่นานแล้วหรือเพิ่งผ่านมา หืม ก็นี่ไง ส่งลิงก์มาด้วยไหนลองกดเข้าไปดูซิ เอ้าเอ้าอ้าวโทรศัพท์ค้างเป็นไรจ้าโหมาค้างอะไรตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์เก่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ซื้อใหม่ได้แล้วเพราะว่าเราเก็บตังค์พอแล้วไง เฮ้ยไหนลอง restart เครื่องใหม่ดิ อะ อะ กดปิดก็ไม่ได้ restart ก็ไม่ได้เฮ้ยอะไรเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเบื่อจริงๆเมื่อไหร่จะได้ซื้อใหม่สักทีเนี่ย
น้องพิมบ่นอะไรอ่ะ
คะ โทรศัพท์หนูสิคะแม่มันค้างอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะใช้เงินสองหมื่นของหนูเนี่ยซื้อโทรศัพท์ใหม่ในอีกไม่นานนี้แล้วค่ะ
เออเดี๋ยว iPhone สิบห้า มันจะออกแล้วนะนี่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 แม่เนี่ยอ่านข่าวอีกแล้วนี่มิจฉาชีพนะมีรูปแบบใหม่มาอีกแล้วนะเออแต่พูดไปหนูก็จะมาบอกว่ารู้แล้วอีกอะสิ
หนูรู้แล้วแน่นอนค่ะแม่
อ่ะลองเล่าแม่ว่าอันนี้มันมันมุกใหม่มุกใหม่
อ่ะอ่ะเชิญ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 
ก็คือเดี๋ยวนี้นะเขาจะมีมุกใหม่ก็คือมุกยั่วยุให้อยากรู้ไงเออชื่อแบบนี้เลยนะก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาก็จะทักไลน์มา ว่าแบบว่าเออนี่เธอทำไมเธอทำกับเราแบบนี้เธอเอาเราไปโพสต์ประจานทำไมอย่างนี้ใช่ไหมไออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็ต้องแบบฉันไม่ได้โพสต์ฉันโพสต์ที่ไหนเธอเป็นเพื่อนฉันเหรอใช่ฉันเป็นเพื่อนเก่าที่โรงเรียนเก่าเธอไงเธอโพสต์แบบเนี้ยฉันอายคนทั้งโรงเรียนเลยแล้วอีกคนก็ต้องอยากรู้ว่าเอ๊ะโพสต์อะไรอ่ะว่าฉันไม่ได้โพสต์ที่ไหนโพสต์อะไรยังไงอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำไงรู้ไหม
เขาจะส่งลิงก์มา แล้วพอเรากดไปเนี่ย โทรศัพท์ก็ค้างเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยใช่เลยนี่อ้าวรู้แล้วนี่เห็นไหมแม่ว่าแล้วหนูรู้ทุกเรื่องเฮ้ยเก่งจริงเลยเนี่ยเนี่ยรู้เท่าทันคนจะได้ไม่โดนหลอกรู้เปล่า
หนูไม่รู้ข่าวหรอกค่ะแม่
อ้าวแล้วเธอทำพูดถูกอ่ะ
หนูนี่แหละเป็นข่าวเอง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเรื่องค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนส่งลิงก์มาแล้วหนูกดเหรอ
กดเราใส่ส่งมา
ตายแล้วพิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยที่เครื่องค้างอ่ะคือเขากำลังติดตั้งโปรแกรมไงเพื่อที่จะดูดเงินหนู
โอ้ แล้วจะทำไงคะแม่
ไอ้สองหมื่นเนี่ยที่มีอยู่ในบัญชีอ่ะมันจะดูดไปหมดเลยนะ
แล้วทำไงคะ เฮ้ยเขาจะติดตั้งเครื่องตัดเสียงไว้หรือเปล่าเธอออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
ทำไรทำไร ไม่ใช่หนูต้องทำไรอ่ะพิมพ์
เดี๋ยวก่อน ถ้าเขาเอาเงินสองหมื่นหนูไป หนูจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ได้ แล้วถ้าแม่ไม่คุยโทรศัพท์นี้ได้อีก หนูจะไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะแม่
เดี๋ยวไม่ได้ตอนนี้มันอาจจะกำลังติดตั้งอยู่หนูต้องทำลายโทรศัพท์ก่อนค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวมันติดแล้วนี่พิมพ์
เดี๋ยวก่อน ติดแล้ว ติดแล้ว เธอยอมแพ้แล้วใช่ไหมล่ะสมน้ำหน้า
ไม่ใช่ ดูดูเขาแอบเขาแอบดูเงินเขาแอบดูเงินเขาแอบ
เหลือศูนย์บาท
น้องพิมพ์ ไหนบอกว่ารู้ทุกเรื่องใครจะไปกดลิงก์ส่งๆแล้วกดทำไม
โอ้ยก็หนูอยากรู้นี่ค่ะ นี่มันเป็นรูปแบบใหม่เลยนะคะแม่ โอ้ยไม่นะ
ไปไปแจ้งความแจ้งความแจ้งความโทรโทรไปที่ธนาคาร
แจ้งความ สองหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ใช่โทรไปที่ธนาคารก่อนแล้วก็แจ้งอายัดบัญชีปลายทางไม่รู้จะทันหรือเปล่าเออตายละมือไม้สั่นธนาคารเลยเบอร์อะไรเบอร์อะไร
อ้าว